ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มี อิเซกิ นะครับ ที เอส นะครับ ตัวแดง วางเครื่องใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์สามสูบ ยี่สิบห้าแรงนะครับ เป็นเครื่องยนต์สามสูบ ยี่สิบห้าแรง เครื่องเชียงกงครับ เบิกใหม่ ท้ายเป็นท้ายยี่สิบสองนะครับ สวยๆแห้งๆครับ ชนมาสวย เครื่องเป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะครับ เป็นเครื่องที่สตาร์ทไม่ต้องเผาหัวแล้วครับ เดี๋ยวติดเครื่องมาดูนะครับ เครื่องดีมากครับ เครื่องแน่นๆเลย อ่า น้ำวนดีปกติครับ ไฮดรอลิกหลังครับ ถ่ายมือเดียวไม่ค่อยถนัดนะครับ อ่า ไฮดรอลิกขึ้นลงปกติขึ้นไวลงไวครับ พี ที โอ ปั่น อ่า พี ที โอ ปั่นปกติครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาขับให้ดูนะครับ อ่าสวยๆครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ วิ่งเงียบๆครับ พร้อมใช้งานทุกระบบ ยางดีครับ ยางยังดอก ยังสูงอยู่เลยนะครับ ขายในขายในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อยู่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมา เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า หก สอง เก้า เก้า ห้า นะครับ อ่า เครื่องเทพครับ ชนเครื่องเทพ เครื่องสามสูบเชียงกงเบิกใหม่แห้งๆเลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ